อั่นสมเด็จพ่อเพิ่น
อืม
ตรัสไว้ว่า
ครับ
เกษตรพอเพียงนี่คือจั่งเราเลี้ยงเราเลี้ยงเราปลูก
ครับ
จ้ะก็เลยคิดว่า มีสาปลาก็มีแล้ว
อื
ก็เลยปลูก
ม
แนวหมู่นี้ผสมผสานขึ้นมานำ
ครับผม
ก็เพื่อว่า คือว่าของกิน
ครับ
ก็ส่วนน้อยก็สิบ่ค่อยได้ซื้อ
ว่านี่รสชาติเขาสิเป็นจั่งใด
เขาก็ว่ารสชาติมันดีเนาะแต่เราก็บ่ทันได้กินดอก
ครับ
พริกอัมพวาโก
ครับ
แล้วมันก็มันเป็นที่ต้องการของตลาดขายกิโลเดี๋ยวนี้ขายอยู่กิโลห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาท
เก็บครั้งหนึ่งตั้งแต่มัน
แต่มันเป็น
ดกอยู่จ้ะก็ได้เป็นร้อยสองร้อยกิโลก็ได้อยู่
ร้อยสองร้อยกิโล
จ้ะ
คูณห้าสิบ
จ้ะ
ป๊าด
ก็ก็พอได้
สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับมาเบิ่งแปลงเกษตรผสมผสานซึ่งคุณแม่เฮ็ดได้ดีหลายพี่น้อง ส่วนด้านในสิเป็นจั่งใดเพิ่นปลูกอิหยังแหน่เฮ็ดมาจากปีเดียวแล้วเราไปพบกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักทายพี่น้องแหน่ชื่อว่าจั่งใดครับ
ชื่อนางสุพีเทียบผ้าจ้ะก็เฮ็ด
แม่สุพี
จ้ะ
ครับ แม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุหกสิบเอ็ดปีจ้ะ
หกสิบเอ็ดปีดี
จ้ะ
อ่ะคือแข็งแรงแท้
<laughs> ก็บ่แข็งดอกจ้ะขาก็ปวดอยู่
อ๋อ
ก็พอไปได้มาได้
ครับ แม่แปลงนี่แปลงเกษตรผสมผสานเนี่ยตั้งอยู่ไสแม่แปลงเนี่ย
แปลงนี้ตั้งอยู่บ้านโคกสูงตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามจ้ะ
ครับ ครับ โอ้ แม่เป็นหยังคือเฮ็ดแปลงเกษตรผสมผสานได้งามแท้
ก็คือแต่ก่อนเราก็บ่ก็บ่ได้เฮ็ดดอก
ครับ
ก็คิดมักเห็นเพิ่นว่านั่นเนาะจั่งอั่นสมเด็จพ่อเพิ่น
อืม
ตรัสไว้ว่า
ครับ
เกษตรพอเพียงนี่คือจั่งเราเลี้ยงเราเลี้ยงเราปลูก
ครับ
จ้ะก็เลยคิดว่า มีสาปลาก็มีแล้ว
อื
ก็เลยปลูก
ม
แนวหมู่นี้ผสมผสานขึ้นมานำ
ครับผม
ก็เพื่อว่า คือว่าของกิน
ครับ
ก็ส่วนน้อยก็สิบ่ค่อยได้ซื้อนะจ้ะ
อืม
คือว่าผักมีสี่ใบก็ช่วงนี้เราก็เบิดหุ่นอยู่
ครับ
เบิดเบิดเบิดหุ่นของมันอันนี้แต่เก่าเราก็แต่ช่วงโควิดก็คือถือว่าอยู่ได้
ครับผม อยู่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะคือ จ้ะมีปลามีไก่มีผักมีทุกสิ่งที่เราปลูกได้จ้ะ
โอ้ มีทุกอย่างเลย
จ้ะ
แม่ทั้งเบิดนี่ที่เว้ามาเมื่อสักครู่นี่มีหยังแหน่ก่อนแม่ ที่เราเฮ็ดไว้
มีบักถั่วเดี๋ยวนี้ก็มีถั่ว
อ่ามีผักเนาะ มีบักถั่ว
มีผักแล้วก็มีแตงโมแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีพริก
อืม โอ้ แตงโมมีพริก
จ้ะแตงโมก็แตงโมก็เพิ่งสิเริ่ม
ครับ
แต่ว่าส่วนที่ผ่านมาก็คือแตงกวา
ครับ
จ้ะแตงกวาก็ออกไปเบิดหมุนแล้ว
อืม แม่เฮ็ดมาจักปีแล้ว
ตั้งแต่ปลูกพริกมาก็สามสามปี
ครับ
สามปีแต่ก็บ่เฮ็ดหลายดอกเฮ็ดเฮ็ดพอได้กิน
อืม
คือหนักๆก็คือ การกิน
ครับ
เพราะว่าครอบครัวเราก็ครอบครัวใหญ่เหลือกินเราจั่งขาย
อ๋อ ครับ
จ้ะก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากไปพอพอได้บางอย่างก็เนาะเราขายของตัวไปซื้อของเพิ่นก็มีลางเที่ยก็ได้แต่ว่าส่วนน้อย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วพื้นที่ทั้งหมดหม้องนี้ที่แม่เห็นนี่ทั้งหมดจักไร่ครับแม่
ทั้งหมดที่ไร่ที่นานี่ก็สิบไร่จ้ะทั้งหมด
สิบไร่ติ
จ้ะอันนี้ก็สิรวมนี่ก็สิเป็นสองไร่ที่แต่ว่าก็เราก็ยังบ่ทันได้เต็มที่
ครับ
ก็กะว่าสิลงพริกอีก
แล้วพื้นที่หม้องนี้มันเป็นพื้นที่ที่ลุ่มบ่แม่ หรือเป็นที่โคกหรือเป็นที่จั่งใด
เป็นที่ดอนค่ะก็บ่ค่อยปลูกหยังก็บ่ค่อยสิได้ผลดอก
ที่ดอนติ อ๋อ ติ
ค่ะปลูกมันก็แล้งปลูกอ้อยก็แล้งเฮ็ดนาก็แล้งปลูกมันก็เน่าท่วม
อ๋อ ครับ ครับ
จ้ะพอพอดินพอกระเทิน
อ๋อ ให้กระจานะกระเทิน
จ้ะ
<laughs>
เป็นพอกระเทิน
เพราะว่าด้านข้างๆที่บ่าวยุทธมองเห็นของแม่นี่ก็สิมีแปลงมันกับแปลงป่าอ้อยเนาะ
จ้ะ
บัดนี้สิถามว่าเป็นหยังแม่คือบ่ไอ้บ่เฮ็ดนำเพิ่นคือบ่เฮ็ดแปลงมันแปลงอ้อยนำเพิ่น
แปลงมันแปลงอ้อยก็คือว่าที่เรามันน้อยแม่นบ่
ครับ ครับ
จ้ะมันก็บ่พอสิได้เฮ็ดถ้าเฮ็ดจั่งซั้นก็รอบปีจั่งสิได้เงิน
อ๋อ
จ้ะถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้ก็ขายไปนำเรื่อยๆถึงสิว่าเงินน้อยแต่ว่า
ครับ
เราก็ได้ซื้อได้ขายไปนำเรื่อยๆได้จับได้จ่ายไปนำเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเฮ็ดพืชเป็นปีเราก็ต้องรอบปีจั่งสิได้ใช้เงิน
ครับ ครับ
บางครั้งก็หนี้สินเราก็มีแม่นบ่
ครับ
จ้ะก็บ่ทันเพิ่น
อ๋อ
จ้ะก็เลยตัดสินใจเฮ็ดจั่งซี้ล่ะก็
ครับ
ก็พอได้ขายก็มีลูกมีหลานล่ะช่วย
ครับ
ลำพังตัวเองก็ตอนนี้คือสิเป็นเป็นผู้ใช้เขานำแหน่
อ๋อ <laughs> แม่เราไปเอาแนวความรู้หมู่นี้มาแต่ไสในการเฮ็ดนี่
<laughs> ในการเฮ็ดก็ก็คือจั่งเว้าล่ะค่ะก็ก็พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นก็ตรัสไว้เนาะ
อืม
บัดนี้อีกอย่างหนึ่งเราก็เห็นเพิ่นเฮ็ดใน YouTube แหน่
ครับ
เออก็เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ว่าเพิ่นพอกินพออยาก
ครับ
จ้ะเราก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งแต่กี้ก็มีแต่ไปกู้มันเหมามันนำหมู่เสยพู้นน่ะ
อ๋อ
พอนั้นแล้วก็อยากมาลองเฮ็ดพอลองเฮ็ดก็ได้ก็เลยมัน
เป็นจั่งใดแม่ เอาลองเฮ็ดแล้วมันได้ ได้จั่งใดเอา
มามาลองเฮ็ดทีแรกมาปลูกพริก
ครับ
มาปลูกพริกทีแรก
อืม
ปลูกพริกทีแรกก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ปลูกหลายเด้ปลูกงานปลูกประมาณงานหนึ่ง
ได้อยู่ติ ติ อ๋อ
แต่เราก็ได้บักพริกหลาย
ติ
ก็เลยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้าค่อยค่อย
จ้ะ
ได้นี่ได้หลายปานใด
บ่เรื่องว่าหลายเราก็คือหลายสำหรับที่มันน้อยแหมจ้ะจ้ะก็บ่ได้หลายถึงกับว่ารวยเด้
อืม ครับ
จ้ะก็ได้สำหรับว่าที่หม้องนี้เราบ่พอสิได้เงินส่ำนี้แต่เราก็ได้ประมาณนี้
อืม ครับผม
จ้ะ
ก็เลยเริ่มเฮ็ดก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลง
ก็เลยมัน จ้ะ
บัดนี้ลูกเต้าลูกหลานมาอยู่นี่เบิดเลยติบัดนี้
อยู่เบิดจ้ะ
โอ
อยู่เบิดก็เป็นผู้ช่วยอยู่พอปานนี้ล่ะ
้ ครับ เอา
ก็ลำพังตัวเองแล้วก็ก็ไปยากมายากอยู่แต่ว่าก็ต้องไป
นี่พี่น้อง
ต้องตรวจต้องดูแล
เบิ่งคุณแม่อายุหกสิบเท่าไหร่กับแม่
หกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดปี
จ้ะ
ยังมีแรงบันดาลใจให้กำลังใจลูกๆหลานๆที่มาร่วมกันอยู่หมู่นี้เบิดเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ นี่ซอยกันทำมาหากิน
ค่ะ
พลิกแผ่นดินจากดินทรายเด้อแม่เนาะบ่าวยุทธเห็นนี่เป็นดินทรายเด้
จ้าจ้าดินทรายดินหมองดิน
เป็นป่ามันป่าอ้อย
ขาวขาวจ้า
แต่ว่ามื้อนี้แม่สร้างรายได้จากการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
จ้า จ้า
จนมีอยู่มีกินแล้วก็เห็นแบบว่ามีน้องสาวมาเฮ็ดเป็นหมู่นำแม่นบ่
จ้าน้องสาวเพิ่นก็เริ่มสิเฮ็ดปีนี้เพิ่นเห็นพี่หญิงเฮ็ดได้
อ๋อ ครับ
เพิ่นเห็นพี่สาวเฮ็ดจังไดแม่ป้าเฮ็ดจังไดบอกหนูในแปลงเฮาก็เฮ็ดโลดล่ะเฮ็ดเลยเฮาเบิ่งใน
ครับ อื ม
YouTube เอาเฮาเบิ่งเอาศึกษาเอา
ครับ
ก็บอกเพิ่นแนะนำไปแต่
เบิ่งจากโซเชียลนี่แหละเนาะได้มาเฮ็ด
แม่นค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นก็สำเร็จ
นะครับ ครับ
ก็แรงงานเพิ่นหลายกว่าตัวแล้วก็แข็งแรงกว่าตัว
อ๋อ
เอออีกอย่าง อีกอย่างเพิ่นแรงงานเพิ่นแข็งแรง
ครับ
เพิ่นก็เลยเฮ็ดได้
แต่นี่แม่เฮ็ดตามกำลัง
จ้าจ้าเฮ็ดตามกำลังลูกหลานเขาเขาว่างเขาก็จังได้ซอย
ครับ ครับผม
ค่ะ
เอามื้อนี้บ่าวยุทธสิขออนุญาต ให้คุณแม่พาพี่น้องไปเยี่ยมชมได้ว่าว่าในแปลงนี้นี่แม่เฮ็ดอิหยังแหน่
ค่ะ
ได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ <laughs>
ไปไปเลยแม่ไป อันนี้นี่นี่ด้านด้านข้างแม่นี่แม่เฮ็ดหยังนี่
อันนี้ถั่วฝักยาวจ้ะนี่
ถั่วฝักยาวติ
ค่ะ
เฮ็ดจังไดนี่ปลูกยากบ่
ก็สิว่ายากก็ยากก็ง่ายก็ง่ายค่ะแต่ว่า
ครับ
นี่แหละก็ปลูกโดนเติบแล้วนี่ก็ได้
อันนี้ข้างนี่แม่เฮ็ดจังไดนี่ข้างนี่เอาอิหยังมาใส่นี่
ก็สิเป็นเลี้ยนแล้ว ข้างนี้เอาตะไคร้ค่ะนี่ตะไคร้ตะไคร้ถ้าว่ามันมันก็บ่ดีสำหรับยามเราออกปานใดดอกแต่ว่าแต่ว่ามันก็สะดวกแต่ยาม
ตะไคร้ติ อ๋อติ
<laughs> ยามเราเฮ็ดใหม่ยามเราเฮ็ดใหม่แต่มัน
อ๋อ เออ ว่าที่นี่มองเห็นถั่วฝักยาวหลายๆนี่เป็นหยังแม่คือปลูกถั่วฝักยาวหลายเพราะหยัง
ถั่วฝักยาวก็ก็พอได้อยู่เดะค่ะ
ติ
จ้ะอยู่เทิงไร่ช่วงที่ผ่านมาแม่ก็ปลูกหาแถวบางบางมื้อแม่ก็ได้มื้อละอันพันก็ได้อยู่
ป๊าด
มันมันยามยามมันเป็นหน่วยยามมัน
ยังมันเป็นหน่วยติ
จ้ะยามมันคือยามมันขาดตลาดละมั้งคือ
อ๋อ
จ้ะ ก็ได้อยู่
แล้วแปลงที่แม่เฮ็ดไว้นี่เตรียมไว้นี่เฮ็ดสิปลูกอิหยังน่ะ
อันนี้ก็ว่าสิปลูกมะเขือ
ปลูกบักเขือ
จ้ะ
โอ้
อันละหลานสาวหลานสาว
ในพื้นที่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่ามีเกือบทุกอย่างเลยนะครับ
จ้ะ ก็เฮ็ดแนวละเล็กละน้อย
ตอนนี้นี่ในสวนของเฮานี่ ผลผลิตที่ออกไปสู่พี่น้องในบริการพี่น้องที่เป็นรายได้ของเฮานี่คือหยังแม่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ยังยังเหลืออยู่บักพริกค่ะ
บักพริกติ
จ้ะเหลือพริก
อันที่แม่ว่าขายได้นี่เนาะมีรายได้นี่เนาะ
จ้ะ
พาพี่น้องไปเบิ่งได้บ่
เดี๋ยวนี้ยังยังอยู่บักพริก
ไปไปเบิ่งครับ
มื้อนั้นก็ขาดช่วงไปแล้ว
อืม
จ้ะ
บัดนี้เอาเอาเวลาช่วงไหนแม่มาเฮ็ดเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าแดดมันร้อนไหม
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะจ้ะก็เฮ็ดยามเช้ายามแลงไปจั่งซี้ล่ะ
ยามเช้ายามแลงติ
จ้ะร้อนก็เราก็เข้าร่มไป
เออร้อนก็หอมเลยพี่น้อง
จ้ะจ้ะ <laughs> มันบ่ไหวเราก็ถอยเข้าร่มไป
เออ
ค่ะก็บ่แข็งแรงดอกจ้ะย่างก็ปวดขาอยู่
อันนี้ แม่มาอย่างขนาดน้อยสีชมพูเนี่ยเลี้ยงได้หลายเนี่ย
อันนี้มันหยังล่ะฮะ
โอ้มะม่วงหาวมะนาวโหติ
จ้าจ้าจ้า
กินได้บ่แม่
มันกินได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิกินได้บ่มันฝาดอยู่มันมันยังลูกเล็กอยู่
อ๋อครับ
จ้าเพิ่นก็ว่ากินได้
ไปนี่พี่น้องเมืองข้างๆเพิ่นเป็นป่าอ้อยเบิดเด้ครับแต่ว่าของแม่นี่เฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสาน
จ้าผสมผสานเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไปซั่นแหล้ว
ครับอยู่หม้องนี้ก็มีที่อยู่อาศัยพร้อมติแม่
จ้า
อ๋อพากันนอนอยู่พี่เลยบ่
นอนนอนเป็นบางหมู่
อืม
ผู้หนึ่งนอนพี่
ครับ
แม่ลูกอ่อนกับแม่ไปนอนบ้าน
ครับ
แต่กี้กับแม่ล่ะนอนบัดนี้พอเรามาเสียแล้วก็เลย
อ๋อ ครับ
เขาเลยบ่ให้นอนเขาเลยให้ไปนอนบ้าน
อืม ครับ บักพริกที่เฮามาปลูกนี่แม่มันเป็นบักพริกพันธุ์อิหยังแม่คือว่ามัน
บักพริกอันนี้พันธุ์อัมพวาโกจ้ะ
นี่
จ้ะแต่อัน
ไปได้มาแต่ไส
อันนี้เฮาก็บ่สะดวกเพราะเฮาก็ซื้อเอาพันธุ์นำเพิ่นสั่งเอาจ้ะ
อ๋อติ
คือจ้ะคือคือพันธุ์มันเฮาก็บ่ได้สะดวกเพาะเอาก็บ่ได้
ครับอยู่ไสล่ะแม่
ก็บ่ได้มีกำลังหลายจ้ะ
ทางไหนเพีย
จ้ะแล้วนี่ก็ที่ต้นเฒ่าแล้วล่ะ
เฮาจะได้สิได้เข้าไปเบิ่งนี่แม่
เข้าไปเบิ่งก็ได้เด้อล่ะจ้ะ
ดูเด้อพี่น้องเบิ่งบักพริกนี่อันนี้นี่ฤดูที่เขาปลูกนี่จักเดือนนี่แม่นี่ค่อยเก็บผลผลิตได้นี่
บักพริกนี่เอาที่ปลูกสามเดือนจ้ะสามเดือนก็ได้เก็บผลผลิตจ้ะ
สามเดือนติ โอ้บักพริกเด้อพี่น้องเด้อ
สามเดือนก็จะเก็บผลผลิตได้
พันธุ์หยังก่อนแม่อีกครั้งหนึ่งดู
อันนี้อัมพวาโกจ้ะ
อัมพวาโก
แต่ว่าลูกเล็กละต้นเพิ่นเฒ่าแล้ว
ครับ
เดี๋ยวแต่ที่เอาออก
โอ้อันนี้จักเดือนแล้วเนี่ยแม่
จากเดือนละจากเดือนสิงหามา
ตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วพุ่นน่ะ
จ้ะ
ปาดนี้เก็บได้อยู่น่ะ
ก็เก็บกันนี่แหละค่ะลูกเล็กๆแต่ว่าก็ยังเก็บอยู่
อีแม่จุดเด่นของเขาของบักพริกนี่คือหยังบักพริกของพันธุ์เฮาเนี่ย
บักพริกบักพริกอัมพวาโก
ครับ
แต่มันก็มันเป็นที่ต้องการของตลาดน้ำเนี่ยจ้ะลูกมันสวยลูกมันงาม
อื ม ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาก็ลูกเล็กๆเพิ่นยังสั่งอยู่เด้แต่แม่ก็บ่ได้เก็บส่งเพิ่นเพราะว่ามันเก็บบ่ได้มันลูกเล็กเกินไป
ลูกเล็กเกินไปที
จ้ะ
แล้วในการเก็บผลผลิตของเขาที่เขาให้ผลผลิตดีแหละเป็นที่ตลาดเป็นที่ต้องการนี่
จ้ะ
อายุเขาเท่าไรแม่
อายุเพิ่นก็ก็แล้วแต่เฮาสิบำรุงได้ล่ะจ้ะถ้าเฮาบำรุงดีเพิ่นก็อยู่ได้นำเฮาได้โดน
อืม นี่
จ้ะเฮาดูแลเพิ่นดีเพิ่นก็อยู่ได้โดน
อายังของแม่นี่ที่ลงนี่แปลงนี่นี่ทั้งเบิดเท่าไรเนี่ยแม่นี่ทั้งเบิดนี่ที่เขามองเห็นนี่นี่
ก็สิบ่งานดอกว่าหึ
งานหนึ่งเนาะแต่ว่างานหนึ่งขันนับต้นแม่เคยนับไป
จ้ะ นับต้นอยู่สิมันหกร้อยต้นจ้ะ
หกร้อยต้น
ค่ะ
วิธีการปลูกปลูกยังไงเอาแม่บอกพี่น้องดู
วิธีการปลูกเฮาก็ไถพรวนดินคือกันล่ะจ้ะไถ
ไถพรวนดินยกล่องเนาะ
จ้ะยกร่อง
แล้วก็คุ้มไอ้
คลุมผ้า
คุ้มผ่าพร้อม
จ้ะผ้านี่ก็กันหญ้ากันหญ้าแล้วก็ป้องกันความชุ่มนำจ้ะคือว่าเฮาสิเก็บความชุ่มได้ได้โดนก็เฮาบ่บ่คลุม
อืม ครับระบบน้ำดิ
ระบบน้ำหยดจ้ะ
ใส่ใส่น้ำหยดเลย
ค่ะ
ในการปลูกนี่ขอควรระวังของเขาคืออย่างบักพริกนี่แม่
ควรระวังก็คือโรคล่ะค่ะ
โรคดิ
จ้ะโรค
อันนี้ที่เขาเจอคือโรคยังแม่
โรคอันที่เจอมาที่แรกคือเพลี้ยไฟ
เพี้ยไฟดิ
จ้ะเพลี้ยไฟแต่เพิ่นก็มียาของเพิ่นอยู่
อ๋อเขาก็ควบคุมได้อยู่
จ้ะ จ้ะเฮาก็ใช้ใช้ยาของบริษัทอยู่นี่ไล่แล้วเว้าแล้วก็
อืม อ๋อครับครับเขาก็มี
จ้ะ จ้ะเฮาก็มีทีมงานของเพิ่นอยู่
มีทีมงานมาดูแลเนาะโอ้นี่
จ้ะเพิ่นมามาดูแลดอกแต่ว่าเพิ่นแนะนำจ้ะ
ครับหกร้อยต้นดิ
จ้ะหกร้อยต้นอยู่นี่ก็ก็ปกติแล้วก็เฮาปลูกอย่างอื่นก็คือสิบ่ได้ส่ำนี้นะ
ครับ
จ้ะถึงว่ามันก็บ่ได้หลายดอกแต่มันก็เป็นเงินสะสมเงินเก็บไปเรื่อยๆ
แม่ขายกิโลเท่าไหร่
ขายกิโลเดี๋ยวนี้ขายอยู่กิโลห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาท
จ้ะ
บัดที่นี่ในการเก็บครั้งหนึ่งนี่ได้จักกิโล
เก็บครั้งหนึ่งตั้งแต่มัน
แต่มันเป็นนะ
ดกอยู่แต่ก็ ได้เป็นร้อยสองร้อยกิโลก็ได้อยู่จ้ะ
ร้อยสองร้อยกิโล
จ้ะ
คูณห้าสิบ
จ้ะ
ป๊าด
ก็ก็พอได้พอพอไปพอมาพอได้กินได้อยากพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ
โอ้เอาตั้งแต่เก็บมานี่แม่ตั้งแต่เก็บมาตั้งแต่ปลูกเอาจนได้เก็บนี่ จักกิโลแล้ว
มันมันคือบ่ได้นับหรอกนะ
พ่อเอาพ่อข่าวๆได้บ่เอา แม่คิดว่าตั้งแต่เริ่มปลูกมาจนเก็บนี่
สิบ่ เออสิบ่ได้เป็นตันสองตันนี่หรือสำหรับบาง
ป๊าด
จ้ะ
ตันสองตันพี่น้องคุณเอาเด้อครับเด้อหนึ่งตันมีพันกิโลมาแม่
จ้ะอันนี้ก็คือว่ามันน้อยๆแล้วเฮาก็บ่ได้ไปใส่ใจน้อยปกติมันหน่วยใหญ่มันก็
โอ้โอ้โอ้ อื ม
เก็บง่าย
แม่
ได้ไว
หลายๆคนที่สิปลูกแต่ว่าเพิ่นก็ต้องมีคำถามตั้งขึ้นว่าปลูกแล้วสิไปขายไส แม่เฮ็ดจังไดเอา
จัง จังซี่ก็ เฮาเฮาก็ยังบ่ทันได้มีผู้มารับเดะแต่ว่าเฮาไปส่งตลาดคืออยู่ตลาดใกล้ๆตลาดเปียน้อย
โอ
ไปส่งนำแม่ค้าในตลาดเพิ่น
้ แม่ไปหาตลาดเองติ
จ้ะก็
ป้า
ก็มันบ่หลายเฮาก็เลยหาแค่ตลาดน้อยๆส่ำนี้ก็ก็ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็นำบ้านเฮาที่เพิ่นก็สั่ง
อื
ค่ะ
ม
นำร้านตำบักหุ่งปิ้งไก่นี่ที่ใดนี่เพิ่นก็
ก็ได้ส่ง
จ้ะก็ได้ส่งเพิ่น
โอ้วันนี้พี่น้องลงมือทำมือคำตอบหกร้อยต้นครับพี่น้อง
จ้ะ
ในประมาณในที่แม่ว่าคร่าวๆคือสองตันอันเหลืองๆที่บ่าวยุทธเห็น
สองตันก็สิสองตันก็จากมือพุ่นเด้จากมือพุ่นมาเก็บอุ้ยจ้ะจากมือเฮ็ดมาจน
จากมือมือเฮ็ดผุนเนาะ ไอ้แม่
อันเหลืองๆนี่คือ
แม่เหลืองนี่คือหยัง
อันอันแนวจับแมง
แนวจากแมง
กาวติดแมงค่ะติดแมลงวันทอง
เอา แม่บ่ได้ใส่สารเคมีฉีดบ่
แมลงแมง ก็ก็ส่วนมากก็สิบ่ได้ใส่ค่ะเพราะว่าถ้าถ้ามีตัวนี้แล้วเฮาสิบ่ได้ฉีด
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ส่วนน้อย
ครับ
ถ้าตัวนี้เอาบ่อยู่ถ้ามีลูกตัวใหม่ก็ก็ใส่ยาตัวนี้จ้ะ
จะคอยว่ากัน
ส่วนมากเฮาก็สิใส่แบบนี้
อืม แม่บ่อยู่ถามเนี่ยว่า เป็นตะปลูกบ่คันพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่นี่บักพริกนี่
ก็ก็เป็นตาปลูกอยู่เด้จ้ะเป็นตาปลูกอยู่
ติ
<laughs> ที่ว่ายากก็ยากที่ว่าง่ายก็ง่าย
เออ ครับ
จ้ะที่ว่ายากก็ยากง่ายก็ง่ายก็มัน จังได๋ก็คือได้อยู่นะ
ครับ
สำหรับว่า ที่ได้ทุนได้กำไรที่ก็พอพอได้อยู่
นี่เด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นปลูกนี่ครับบักพริกนี่คือเป็น signature หรือว่าเป็นตัวทำไรายได้ให้กับแม่จน น้องสาวเพิ่นมาปลูกนำ
จ้ะ
หลังจากที่มีบักพริกแล้ว แม่ยังมีหยังอีกครับ
มีแตงโมจ้ะแตงแตงกวาน่ะเบิดหุ่นแล้วเหลือแตงโมจ้ะ
แตงโม แตงกวาเบิดหุ่นแล้วมีแตงโม
จ้ะจ้ะ
สิพาพี่น้องไปเบิ่งได้บ่
จ้ะไปได้จ้ะ
ไปไปเบิ่งแม่ไป ช่วงนี้เนื่องจากว่าแม่เพิ่นอาจสิเดินบ่สะดวกเด้อพี่น้องเนื่องจาก
ปวดขา
กัดบ่เดินไปตามวัยตามอายุเนาะแม่เนาะแต่ว่าสะออนแม่แม่หกร้อยต้นพะนะป๊า
จ้ะ แต่ว่า
ด
หั้งมักมัก มักการเกษตรนี่
มาการเกษตรติ
จ้ะมักคักอีหลี
โอ้นี่แม่เพิ่นใส่
ผู้ลูกว่าบ่ให้ไปเฮ็ดก็จะ ก็ก็สิอยู่บ่ได้
โอ้อันนี้เนี่ยเนี่ยแม่ที่มองเห็นเนี่ย
จ้ะจ้ะนี่คือแตงโมจ้ะ
บักแตงโมติเนี่ย
จ้ะ อันนี้แตงโมพันธุ์ พันธุ์อิหยังของเขาเออซากุระ
โอ้ซากุระติ
จ้ะซากุระ
เอาอธิบายภาพให้พี่น้องเห็นเบิ่งว่า ปลูกจังใดเฮ็ดจังใดนี่พันธุ์อันนี้แม่ได้มานี่
อันนี้ อันนี้เราก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะค่ะ
ครับ
ก็ก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋น ปุ๋ยคอกเรานี่ล่ะ
อืม ครับ
แล้วก็มีปุ๋ยเคมีนำแหน่
ครับ
เราลงไปเราก็ไถพรวนดิน
ครับ
ไถพรวนดินไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะ
ครับ
จั่งค่อยมาปลูก
โอ
สำห้รับพันธุ์นี่ก็ สั่งเอาคือกันล่ะ
ครับ
ลูก
บัดนี้แม่ที่ปลูกนี่จักแถวนี่
อยู่นี่สี่แถว
สี่แถวจักหลุม
อัน ไม่จักหลุมน่ะก็บ่บ่ได้นับว่ะ
แม่ไปได้เอาพันธุ์มูนี่ซื้อเสียงเรียงน้ำเขามาแต่ใส่แม่จะคอยปลูกหลายไอ้ปลูกปลูกซ้ำนี่
อันลูกลูกลูกเขาเบิ่งในอันนั้น
ครับอ๋อ
เออ ลูกเขาเบิ่งใน YouTube เขาว่าเอาพันธุ์นี้บ่แม่
ครับ อ๋อครับ
พันธุ์ใหม่ เอออันใดก็เอาลองมาเบิ่งแม่เลยว่าจั่งซี้
ครับ
แต่เราก็ยังบ่ทันได้ได้ผลสำเร็จดอก
อันนี้เพิ่งเริ่ม
จ้าเพิ่งเริ่มสำหรับแตงโมจ้า
เพิ่งเริ่ม ครับ
จ้าอันนั้นก็แตงกวาก็เบิดหุ่นแล้วเราก็
อันนี้ปลูกได้โดนมาได้นะแม่นี่แตงโมนี่
ได้เดือนหนึ่งแล้วจ้ะเดือน
เดือนหนึ่งแล้ว
จ้า
โดนมาได้เขาค่อยสิให้ผลผลิตจะว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นี่
เก็บเกี่ยวก็ได้ยินเพิ่นว่าสองเดือน
ครับ
สองเดือนกว่าๆจ้ะ
สองเดือนกว่าๆ อืม
ก็สองเดือนกว่าๆ
ตอนนี้เด็กเดือนกว่าไปน้อง
ประมาณเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้ามื้อ
เริ่มออกหน่วยแล้วนี่พี่น้องนี่นี่
จ้าเริ่มเริ่มสิมีหน่วย
แม่คันเขาออกหน่วยจังซี่นี่เขาผสมเกสรเขานี่เขาต้องเฮ็ดจังไดบ่หรือว่าปล่อยธรรมชาติเลย
บ่แม่บ่ได้มาเฮ็ดได้เด้ปล่อยตามธรรมชาติเลยจ้า
ปล่อยเลย โอ
ปล่อยเลย
้
ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดแต่จำ
แต่ว่าติด ติดลูกหลายได้แม่เนาะ
จ้า
พูดน่ะ
ก็ก็พอมีอยู่
โอ้นี่นี่
ก็มาแต่สิเริ่ม
แม่เราเรานั่นพันธุ์นี่นี่ ตามที่แม่หรือว่าตามที่ลูกบอกนี่รสชาติเขาสิเป็นยังไง
เขาก็ว่ารสชาติมันดีเนาะแต่เราก็บ่ทันได้กินดอก
ครับ
อืมเขาว่าเอานี่บ่แม่ ก็ก็คือเพิ่นเว้ามาล่ะคือว่าเพิ่นขายเพิ่นก็โฆษณาคือว่าล่ะแต่ว่าเราก็ยังบ่ทันได้
ครับ
ยังบ่ทันได้สัมผัสยังบ่ทันได้กินได้ซิม
เป็นแปลงแรก
จ้า
ที่สิทดลอง
จ้า
หน่วยแรกบ่าวยุทธขอซื้อได้บ่ <laughs> แม่บ่าวยุทธขอเขาไปเบิ่งได้บ่
<laughs> ยังบ่ทัน ได้ได้ค่ะได้
นี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวยุทธสิขออนุญาตแม่เขาไปเบิ่งครับนี่
จ้าจ้า ค่ะค่ะ
ลักษณะหน่วยเขาสิเป็นหน่วยลายๆนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
โอ้นี่ครับนี่พี่น้อง
จ้า
คันใหญ่สุดนี่ตามที่เขาได้ข้อมูลมานี่เขาสิน้ำหนักจากโลแม่
น้ำหนักที่สี่โลถึงห้าโลนี่แหละค่ะ
สี่ถึงห้าโล
จ้า เขาที่ลูกใหญ่มากๆแต่ว่าเฮาสิได้คือเพิ่นบ่ซั่นน่ะ
ปื๊ด
เฮาสิได้คือ
บัดนี้ ครับโรคภัยไข้เจ็บเขานี่สิมีบ่นี่อันนี้
มีคือกันเด้ค่ะ
มีคือกันติ
มีเป็นเพลี้ยเป็นแมงค่ะน่ะแมงเต่าทองเนี่ย้
โอ แมงเต่าทองก็คือภัยธรรมชาติของ
จ้า จ้า
ของพืชพวกนี้แหละเนาะ
จ้า เฮาเฮาก็บ่
ระบบน้ำนี่แม่เฮ็ดจังได
ระบบน้ำหยดคือกันค่ะ
ใส่น้ำหยดไปเลย
จ้า
แล้วก็ใส่ผ้าพลาสติกคลุม
ค่ะ
โอ้แม่เป็นท่านสมัยครับพี่น้อง
เฮ็ดแบบอันคนขี้คร้านเสียหญ้า
<laughs> เฮ็ดแล้วสบายไปหนา
จ้า
เฮ็ด
แบบขี้คร้านเสียหญ้าจ้าจ้ายากเสียเดียว
ยากเทีเดียวเอ่อแต่ว่า สบายไปตลอด
ค่ะ
บัดที่นี่นี่ ที่บ่าวยุทธมองเห็นนี่บักแตงโมน่าจะอยู่ประมาณ หก เจ็ดร่องหกร่องเจ็ดร่องเด้อพี่น้อง
จ้ะ
นี่
แล้วลงมาอีกก็บ่เกิดได้
ด้านข้างๆแม่เฮ็ดหยังไว้คั่นน่ะด้านข้างๆนั่นน่ะ
เฮ็ดจั่ง อันนี้เขาก็ว่าสิลงแตงกวาอีก
โอ้
จ้ะคุ้มผ้าบ่ทันแล้วร้อนตีนแรง
แล้วฝั่งนี้เด้ที่ว่าแม่เฮ็ดตาข่ายนี่เด้
ฝั่งนี้ก็แตงกวาออกไปเบิดแล้วก็เลยไถใหม่
ไถไหม
จ้ะจั่งแต่บ่ทันได้ลงหยังจักว่าสิลงอันใดดีบุบัดนี้
สิลงหยัง
<laughs> คันสิลงแตงกวาอีกคือเก่าก็สิเป็นได้บุมันซ้ำของเก่าแหม
ครับ
จ้ะ
อืม
ก็เลยไถไว้ซะก่อนตากดินไว้ก่อน
พี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งคุณแม่ดินก็เป็นดินทรายเด้
ค่ะดินทรายดิน
ด้านข้างๆก็เป็นป่าอ้อยทั้งเบิดเลยมีแปลงของแม่ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานปลูกผลไม้หลากหลายชนิด ฝั่งนี้แม่ก็ลงแตงกวา
ค่ะ
เป็นหยังคือเลือกแตงกวาแม่
มันก็เฮ็ดมันก็เฮ็ดง่ายแล้วก็แล้วก็ขายก็พอได้ขาย
โอ
ขายก็ขาย้ง่ายอยู่
ครับ
ก็เราก็ขายกิโลละยี่สิบบาทบ่บ่ขายแพงดอกแต่ว่า
พุ่นน่ะ
จ้ะก็ได้กิโลละยี่สิบบาทเดียว
แตงกวานี่หุ่นแรกที่เขาออกไปนี่ได้เท่าไหร่ก่อนได้จากโลได้ได้ตัน
แต่ มันมันคือบ่ได้ อั่น คำนวณนั่นน่ะหนิ ก็ก็ได้อยู่ดอกก็ถือว่าได้ได้พอได้กินได้อย่างแหละ
อืม ครับ อืม
เฉลี่ยแล้วก็ช่วงเก็บอันนี้ก็สิมื้อละสี่ร้อยห้าร้อยก็สิได้อยู่ดอก
ครับ
มื้อได้มื้อบ่ได้เรามาเฉลี่ยใส่กันระหว่างเราเก็บอยู่นี่มื้อเก็บมื้อบ่เก็บประมาณนี้
ครับ
บางมื้อมันก็ได้หลายเนาะบางมื้อก็บ่ได้หลาย
โอ้
ก็พอได้กินได้อยากพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนั่นล่ะลูกหลานหลาย
โอ้ระบบน้ำเนี่ยคืออยู่ต้นต้นไม้พุ่นบ่แม่
ค่ะอยู่พู้นแต่ว่า อั่น บ่อน้ำอยู่พี้แต่เราปั่นขึ้นไปพู้น
ปั้นขึ้นไปพุ่นบัดนี้เวลาให้น้ำก็คือปล่อยตามสันหมดเลย
ค่ะ จ้ะ
โดยใส่ไอ้แรงดันของน้ำพุ่นบ่
จ้ะ
โอ้นี่คือเป็นแรงขับเคลื่อนหรือแรงผลักดันของลูกของหลานครับคุณแม่อายุหกสิบเอ็ด หกสิบสองปีแต่ว่า เพิ่ม
ใจมัก
ใจมักแล้วก็เป็นแบบอย่างแล้วก็ตัวอย่างให้ลูกให้หลานในการต่อสู้
<laughs> ใจมักในการเกษตร ค่ะ ค่ะ
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เฮ็ดแบบนี้แหละมีอยู่มีกินอย่างที่พี่น้องได้เห็นนั่นล่ะ
จ้ะ
เอาแม่บ่าวยุติถามว่าที่แม่เฮ็ดแบบนี้เนี่ยเป็นจังไดความรู้สึกบอกพี่น้องเนี่ย
ความรู้สึกก็
ครับ
ดีล่ะค่ะดีดีดีสำหรับว่าเราก็สิมีพอได้จับได้บายเราบ่ขาดมือขาดตีนปานใดสำหรับว่า
อืม ครับ
เงินใช้
ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดส่ำนี้ก็สิให้รวยก็บ่รวยดอกแต่ว่าก็พอได้พอได้กินคือว่าพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคือว่านั่นล่ะ
ครับ ครับ
จ้ะแต่ว่าเราก็บ่ได้เดือดร้อนปานใดนะ
อื
ค่ะ
ม
คือว่าอันใดเราก็มีได้กิน
ครับ
ค่ะเราก็บ่ค่อยสิได้ไปซื้อทางนอกปานใดปลาก็มีไก่ก็มีอาหารผักบักพริกบักพายเราก็มีครบจั่งซี้นะ
อ๋อ
จ้ะก็พอได้กินได้อยากนั่นล่ะ
ครับ
ก็บ่ทันได้รวยดอก
ครับ
มันบ่ทันได้ <laughs> จ้ะ
รวยความสุข ร่ำรวยความสุขเนาะแม่เนาะ
แม่น ที่ที่ดีใจที่ได้เฮ็ดดีใจมากมากเลยแต่ว่าเป็นได้คือมักคักแท้
เออ ครับ เป็นหยังแม่คือยังยึดคำของพ่อหลวงตลอดแม่เพราะอิหยัง
ก็ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็พอกินแม่นบ่
อ๋อ
จ้ะเพิ่นพออยู่พอกินซุคน
ครับ
จ้ะก็เลยเอ้าแต่เพิ่นก็ยังได้กินโตเฮ็ดก็สิบ่ได้กินบ่ก็เลยก็เลยอยากเฮ็ดคือเพิ่น
อื ม ครับ
แต่ว่ามันมามันมันมา อั่นเฮ็ดตอนแรงน้อยแล้ว
อื
จ้ะมาเฮ็ดตอนแรงน้อยแล้วเราก็เลยก็
ม
มันก็บ่ได้เต็มที่
ครับ
จ้ะ
บัด
ก็มีผู้ช่วยอยู่แต่มันก็บ่คือเราเฮ็ดเองวะ
ครับบัดที่นี่อีกหนึ่งสิ่งที่บ่าวยุทธเห็นก็คือลูกหลานมาเต็มเลย
จ้ะเรา จ้ะจ้ะ
เป็นหยังลูกหลานคือบ่พากัน
อันนี้ยังส่วนน้อยเดะนี่
เด้
จ้ะ
เป็นหยังแม่ลูกหลานคือบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองหลวง
ก็เฮ็ดจั่งใดไปแล้วมันก็บ่ได้เนาะจั่งนั่นน่ะมันก็พู้นล่ะเป็นมาตั้งแต่โควิดมาเขาก็มาอยู่เขาก็มาเลยแต่กี้เขาก็ไปอยู่
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือได้รับไอ้ในเรื่องของโรคระบาด
จ้ะ
ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
ก็มาอยู่บ้านก็มาได้ลูกน้อยก็อยู่เลย
ก็มาเริ่มต้นในเรื่องของการเฮ็ดเกษตร
จ้ะก็มาช่วยแม่ช่วยยายอยู่นี่ล่ะ
นี่แหละเนาะแม่เพิ่นเอิ้นว่าทรัพย์ในดินเนาะแม่เนาะสินในน้ำ
จ้ะ ทรัพย์ในดินสินในน้ำ
นี่พลิกแผ่นดินเลยพี่น้องในการทำมาหากินจนสามารถสร้างรายได้แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับหลายๆคนที่ลุกต่อสู้บ่แม่นว่ายอมจำนนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
สู้สู้สุดๆเลยจ้ะ
สู้สุดๆเลยเนาะแม่เนาะจากดินทรายเด้เนี่ยพี่น้องทรายบักคักเด้
จ้ะ จ้ะ ดินทรายบักคักดินทรายดิน
แต่ว่าบ่าวยุทธเห็นนี่คือเขียวขจีแล้วก็เฮ็ดผสมผสานบ่ได้ปลูกพืชเชิงเดียว
จ้ะ
เอาแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ทางที่เพิ่นอยากมาเยี่ยมชมแปลงหรือว่าอยากมาติดตามคุณแม่นี่ได้บ่
ก็มาได้เดะจ้ะ <laughs> เบอร์โทรเราก็บ่ได้รู้จักเบอร์โทรเจ้าของเดะบัด
ได้อยู่ติ เอาเดี๋ยวบ่าวยุทธสิขึ้นเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับถ้าผู้ใดอยากมาเยี่ยม
จ้ะ จ้ะ
อ่าเป็นกำลังใจหรือว่าอยากมาเล่นนำแม่ก็ได้นะครับผม
ถ้าอยากมา จ้ะ จ้ะได้
อ่าแม่สุดท้ายอยากให้แม่ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแน่ที่เพิ่นอยากเฮ็ดเกษตรหรือว่าเพิ่นเริ่มต้นใหม่ๆเชิญครับ
จ้ะ ที่อยากเฮ็ดเนาะอยากเฮ็ดก็จั่งซี้ล่ะก็คือเราเฮ็ดนี่ล่ะ
ครับ
เออเราก็สิปลูกหยังเราก็เริ่มต้นด้วยการพรวนดิน
ครับ
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยคอกพรวนดินให้มันได้ซะก่อน
ครับ
แล้วเราก็จั่งค่อยมาลงมือปลูก
อืม
ก็ อันนี้ก็บ่ทันได้เต็มร้อยดอกก็ไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
เทิงเฮ็ดเทิงศึกษาไปนำเรื่อยเรื่อย
ครับ
จ้ะก็บ่ทันได้ปานใดดอกก็ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดรู้จักผู้ใดนั่นก็เนาะอยากมาก็มาผู้รู้ก็แนะนำมาแหน่ก็ดีคือกัน <laughs> จ้ะ
ครับ ครับผมนี่แม่เพิ่นเป็นน้ำบ่เต็มแก้วเด้อพี่น้อง
จ้ะอยากอยากได้อยู่
ลงมือไปทำพร้อมกันยังเป็นที่ฝึกรู้พร้อม
จ้าจ้า
แล้วก็เปิดรับความรู้พร้อม
จ้าอยากได้อยู่ผู้ใดเพิ่นแนะนำมาก็ก็อยากได้ความรู้เพิ่นคือกัน
อ๋อ ครับผม
จ้ะ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณแม่หลายๆนะครับผมที่ให้บ่าวยุทธพาจ้วดมีโอกาสพาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงเกษตรผสมผสานนะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ